พี่น้องครับ มื้อใดก็ก้อยคือเก่า แก้วพริกหยวก ต้มไข่ เขือบักแตงบักทั่ว บักพริก บักกินนี่บักปอบ เมียว่าให้ว่า ยังบักหนึ่งบักจอนฟอนไปใส่บุ
อะไร
แม่พี่แม่มานั่งพี่
กินอะไร
ฮะ
กินอะไร
บูกินอะไรพะนะ กินเขานี่ละ มานี่ก้อย
อ๋อกินข้าว
อันนี้ก้อยจนฟอน
ตัวนี้ใช่ไหม
โอ้ เออก้อยเนี้ยนั่นแหละ อืม แซ่บที่สุด อันนี้เขาเอิ้นว่าสูตร ฟ้าตั้งโงน แม่น
จังหวัดภาษาไปเลย
เว้ยผู้สาวมึง
ร้านนี้
นั่นบอกผู้สาวมึง บ้า ผู้สาวกูแม่
สาวเจ้าอยู่ใจละ
อืมอยังมาวนตายย้ำเศร้าเด้อ สิกินก็กินเด้อ ทั้งกินทั้งคาบเรียกบ่
แต่ก็บ่ขาเปียกอ่ะ
นี่เลยกูคาบอยู่นี่
ขาไปไหนกันบ่มีอ่ะ
กูหาเรียกแถวนี้เดี๋ยวใส่ กูขึ้นหอดเขา เขามักแนวนี้ กูเลยต้องกินแต่แบบ เขามัก
เขามัก
อืม
อู้
ทำยายฝนมาอยู่
เจ้าบ่มักเจ้าเอามาหยังโอเค
กูก็มักนะเขาก็มักกิน
ก็บ่กินอ่ะ
อันนี้ อันนี้เขาก็มัก
อยู่แม่
ไปกินแล้วเด้ อืม มันก็ว่าคือกัน ไอ้ดอกพริกหน่วยนี่ก็ขึ้นหอดเจ้าโลดมันว่า
โอ้
บักพริกป้อมบักพริกสั่น มันขึ้นหอดอีหยังวะสั่นสั่นป้อมป้อม
คนปลอมแบบเนี้ย
อืม
คือทำเจ้า
คือหำเจ้าแม่มึงตีด้วยนี่ น้ำหวานขึ้นฮอดกูก็ย่อมไม่เห็นบักพริกแบบนี้
นี่เขามาบอกพี่แบบนี้
โอ้บัก พริกหยวกใหญ่ๆยาวๆคือของมึง
อืม
บ่ ดาวสิมาเด้กูสิบอกมันเด้ มึงสิแลกบ่ มึงให้ดาวมึงกูเอาบ่ดาว
ฮะ
มึงเอาน้ำหวานกูเอาดาวเด้อ นี่ฝนไปใส่ กันตื่นติ
เพิ่นไงบุญ
อาบน้ำ แซ่บบ่
เอากินกินเจ๊
คือฮอดเด้ มาเด้อหวานเอ้ยโอ้ มาเด้อดาวเอ้ยเสนอ
อืม ไอ้ต้องซื้อไหมล่ะ
ไม่ กูเว่าอีไดก็สิเอาหมดเว้ย
เอาไว้เดี๋ยว
เออย้ายผล ไปคืน ให้แม่เขา เอาดาวมาอยู่
เอา
ไปไปเทิร์นเอาเอาไอ้ดาว น้องเมีย เอาเอื้อยมันคืนไปเทิร์นเอาน้องมันมา
ก็คือว่าเพื่อนอ่ะ
หืม
เจ้าเนี่ย
เทิร์นตัว เครื่องมันเก่าแล้วอันนี้มันสตาร์ทบ่ค่อยติด
มึงหาเก่าน่ะแหม ผู้ใดเก่า ฮะ ไปเก่า
บางเนี้ย
เมื่อกี้ว่าคิดว่าผู้ใด
เป็นหอยเมียครับ
เด้ แน่ใจ เฮ้
หรือ
เก่าแมันบ่
หรือว่าที่เกิดเขาเลยเนาะ
มึงหาเก่าน่ะ
ครับ เป็นหอยเมียผู้เดียวครับ บัวไปเทิร์นหรอกครับ หัวแม่มึง
ว่าไง เอ้ย ยายหักเมีย
เออ เอ้ย ตั้ม หัวหาแมง
จำนำนะ
เออ
จำนำนะ
มึงสิสมน้ำหนาหยัง
นะเจ้าละ
เอาจับกวาดจะบ่นี่สอก